อ้าว
นี่มาแล้ว
คุณหล่อมากเลยพระเอก
หล่อไหมพี่
หล่อมากเลยทำไมเขาแต่งตัวแปลกๆอ่ะ
นี่พระ เป็นริเกสมัยโบราณครับพี่
อ๋อ
แต่งชุดแบบนี้ นี่เป็นไง ดูลีลาการไล่ดำ
ทำไม
นี่สมัยไทย
หน้าหวานมากเลยพระเอก
นี่ลำอย่างกับนกกระยางอ่ะพี่ดูดิโอ้โห
อันนี้เขาลำหรือลูกสะบ้าเขาไม่ดี
เขาเป็นลีลาการลำของเขานี่ เล่นหูเล่นตาเจ้าชู้ซะด้วยพระเอกผมเนี่ยเป็นไง
และขนาดนี้แม่ยกเยอะแน่เลยนะวะ
โอ้ย โอ้โหลำแบบใหม่ เชิดผสมขี่มา นะ โอ้โหนี่
โอ้ยซอยยิกดีจังเลย ลูกศิษย์มาแล้วหลวงตา
จะกลับเร็วเดี๋ยวต้อง
โอ้โห นี่เขาเรียกว่าลำยันเท้า
ร้องทุกคำลำทุก
ลิเก
จะกลับแล้วต้องสั่งสอนมันซะหน่อย
หลวงตาอบรมซะหน่อยก่อนจะกลับ โอ้โหนี่นั่งยังลำ
ลำยันหัวเข่า
โอ้ซอยได้เลยขนาดนั้น
ไป เราจัน เธอขอร้อง
องค์หญิงชอบองค์หญิงขำใหญ่เลย
อะไรใหม่ๆจัง
โอ้โห
เรียนจบ
อันนี้เขาเป็นอะไรฮะ
จากหลวงตา
อันนี้ไม่ได้ลำ
เขาเป็นอะไร
ดี
วันนี้
ดีดนิ้วออก
รัก ก็จะลา เมื่อจบวิชา เบื้องต้น
ตาสอนหน่อยสอนหน่อย
ต้องเอาซะมั่ง
ขอเตือนหลวงตา อย่าไปยุ่ง เที่ยวมุดมง เมียใคร
อ่า
จะเตะตะกร้อ
โอ้โหนี่เป็นไง
หรือตีไก่
นั่งยังเตะได้ด้วย
มันอันตราย เหลือล้น
ใครสอนใครไปเลย
เรื่องชอบซา นั้นอย่าเลยเที่ยว
แต่เที่ยวเดินฟันด้วย
ตาอย่าไปเที่ยว สุขสน
ลูกศิษย์ไหมเนี่ย
ต้องสั่งสอนมันมั่งไม่งั้นมันไม่จำ
ศิษย์จะจำคำสอนของหลวงตานะครับ
เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยไปไหนอ่ะ ชอบพระเอกเหรอ
จ้าหนูชอบ เขามากห ติดแป้งเขามา
เฮ้ยตาม
หนูเข้าไข่เขามา
ข้างใคร
ขอรูถ่าย
เฮ้ยลูกชาย โอ้โหพี่ชอนแกอย่าทำอย่างนี้บ่อยนะ
ขา
ไม่รู้ว่ามันจริงหรือหลอก เมื่อกี้นึกว่าลมหายใจสุดท้ายแล้วนั่นน่ะ
คุณน้า
หนูดิ
เรื่องจันทโครพนี่เขามีแม่ชีลอยน้ำด้วยเหรอ
ยังไม่ถึงฉากออกนะ
ใครอ่ะ
หนูไม่ได้เล่นลิเกค่ะหนูชอบพี่
อ๋อ ต้องขอบคุณนะครับ ขอบคุณ
ใครลูก
เจ้าอาวาสที่หาคณะเรามาแสดงในวันนี้
ไอ้หนู
ยังไงก็
วันนี้เราไม่ได้เล่นใน
ปีหน้าทำสัญญาต่อเลยนะครับ วัดไหนครับเนี่ย
วัดอะไรเหรอ
หนูไม่ได้เป็นพระค่ะ
เราไม่ได้เล่นในวัดลูกเอาไปรับรางวัลก่อนพ่อพระเอก
เดี๋ยวมานะครับหลวงตา
เฮ้ย
เป็นไง
เขาจะต้องโอ๊ยเดินไปรับรางวัลเดินปกติก็ไม่ได้
เขาเรียกว่ารักษา character นี่ keep look keep look โชว์
อีกสองตัวโดนกูถีบ
ใจเย็น ขอบคุณครับ